ไม่ผ่อนแค่ห้าเดือน
ผ่อน
มีผ่อนเดือนละพัน สิบสองเนี่ย
น้องขาดหัวป่ะไอ้ตัวนี้ขาดหัวป่ะ
แม่นครับขาดหัวตัวเก่าอะขาดหัว ตัวเก่าน่ะภาพมันน่ะดีอยู่แต่ว่าเสียงมันบ่ได้ไง เสียงมันแตก
โอ้
มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ซ้ำตัวเนี้ย
โห สองพันห้าอยู่ซื้อได้
แล้วเอาไปทิ้งไหนตัวนั้น
อยู่ในรถ
เอา
ไม่ได้ทิ้งมันเก็บไว้นั่นแหละ ทิ้งทำไมของมันยังใช้ได้อยู่
เก็บไว้เผื่อ เผื่ออันนี้แบตหมดอันนั้นก็มาขายได้
ไม่หมดง่ายแล้วมีแบตสองก้อน
ตัวนี้นะ
ถ้าซื้อบอกว่าถ้าซื้อแท่นชาร์จมานะก็เอาชาร์จแยกได้ไงแต่มัน
มันเปลี่ยนยากอยู่บ่แบต
บ่กับปลดฝาข้างออกกับเปลี่ยน ไม่ยากง่ายนิดเดียว ขาดไปเรื่อย
นั่นแหละโอ้มันก็ดูดีอ่ะมันมันดูคือจัง
บางเทื่อเราก็บ่จำเป็นต้องเว้าหลายเออเว้าปะปายอู้มื้อนี้คือได้ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงอะ วันที่สิบหกสิงหา แต่ว่าอย่างน้อยลงไปคลิปหนึ่งก็ได้คลิปละชั่วโมงหน่อยๆ แต่ผู้ติดตามครบก็แจ๋วเลย แต่บางฮอดปีใหม่จะได้บ่ สามพัน ชั่วโมงบ่ ตอนนี้ได้ประมาณได้พันหนึ่งแล้วตอนนี้
อ่าบอกเพื่อนให้ติดตามให้ในติดตาม
ก็บอกคนอยู่ลางคนเขาก็ เขา บ่มักการแบบ เขามักสาระนะลางคน เขาบ่มักการไร้สาระปานใด
โอ้
รอบที่สอง
มันเกาะไม่อยู่แล้วเนี่ย
เสี่ยงเหมือนกัน รอบแรกก็บุญรอบสองมาหาหน้าแข้งเด้อ
มันเกาะไม่อยู่แล้วมันไม่งอ
มันจะเข้าตาเลย
ถือกันอยู่เลยถือเลี่ยนนี่ทายบ่ได้เลย
เหมือนกันกับข้างนี้ไหม
อันนี้ได้
คันดำว่าแบตแบตเสื่อม รุ่นนั้นจะ รุ่นเก่าๆแต่มันจะทนกว่าไงรุ่นลูกก่อนเกียร์ได้สามปีแล้วนะ
มันเป็นร้านใด ร้านสูตรเดียวกับเชฟโอ
อืม
บอกแบตบ่เสีย โอ้ยพี่ไปร้านใดซื้อซื้อร้านนี้บ่แม่นโอ้บ่เสียดอก
มันเถื่อมันเขียวเนาะ โอ้ YouTube ล่าลารถไม่หลายเว้ย ผมบ่น่าเฮ็ดคลิปล่าละโมบลงเลย
เอ้า ยังไม่ได้ใส่นี่เลย
อืม
รอตอนประกอบดุมอยู่เนี่ย ไม่อยากให้มันยาวเกิน
อันนี้ยาวมากเลย
ไม่เข้า
มันจะดีดใส่ตานะดูทรงแล้ว
ถูกต้องไหม โอ้ยอย่าไปค้ำกันอีกเนี่ย ยังจะอยากไปค้ำเพื่อนอีกตรงนี้ นี่แล้ว พี่บอกจะเสร็จไหมคืนนี้ ช่าง จะเสร็จไหมคืนนี้ ไปสิ โอ้ทำไมมันชอบประกอบตัวนี้จังเลยเนี่ยอยากเกาะกันได้ไหม
พี่แซนต้องเอาไอ้นี้ของเจ้าต้องเอาอินตาสามหกศูนย์มันก็ได้สามร้อยหกสิบองศามันสิเห็นเป็นมุมกว้างเลย
อืม
เจ้าเฮ็ดงานแนวเนี้ย แล้วก็ใส่เวลาใส่ใส่คาดหัวมันคือจัง
อืม
เขา มันก็สิคือจังเขานั่งซ่อมรถเองนะฟิวมันก็สิประมาณนั้น
อืม
พี่จะซื้ออยู่ดอกเจ้าผู้ติดตามเก้าพันกว่า
จบกันเซ่แปดพัน
แปดพันกว่าว่ะ
แปดพันสาม
แต่มันได้มุมได้อันนี้ก็เก่าก็ตัดให้คลิปมันมันยาวกว่าเก่าโอ้ คราวเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วสร้างรายได้ได้ตอนนี้
เดี๋ยวคลิกกัน อันนี้อยู่บ้าง เอาลืมดูไว้เลย
โอ้แบตจะหมดแล้วนี่
เอาน็อตออกดิ
โอ้มันต้อง ถึง
น็อตอะถอดหรือยัง
เอาเอาเอา
ยายมาแล้ว
ลำไย
ดูด้านหลังสิ ตรงไหม เกือบตรง จะไฟ
ถอดเองแล้ว
นี่นี่ยังน้ำยากันไข้
อืม
น้ำยากันคายหอมดี ใส่น้ำหวานด้วยทุกคน
หอมดี หอมขึ้นน้ำหวาน
กลิ่นหอมนะ
หืม
กลิ่นหอมนะ
น้ำหวาน
น่าจะผสมน้ำหวาน
พูดไปเรื่อย
<laughs> ก็มันสีแดงอะไม่เห็นนะ
ใครก็จะน้ำยากันไข้ผสมน้ำหวาน
หอมนะ ปกติซื้อไม่มีกลิ่นเลย
หอม หอมก็จริงอยู่
หอม
ใครก็จะเอาน้ำหวานมาผสมไม่ใช่หรอกไม่เป็นกลิ่นสีมันละมั้ง
เออ กินสีใช่ไหมมันหอมน่ากินจังเลย
เขาเอาสีไอ้พวก
เอาสีผสมอาหารผสม
ไอ้นั่นแหละไอ้น้ำ น้ำอะไรนะน้ำยาไอ้ อะไรสักอย่างอะที่หอมหอมมาใส่
โอ้
กระบะมันมีดุมด้วยปะ เปลี่ยนทั้งดุมไหม
เท่าไหร่นะ
กระบะเปลี่ยนทั้งดุมไหมหรือว่าเป็นแค่ลูกปืน
ของเชฟโอเหรอ
ใช่
เปลี่ยนลูกปืนได้
เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนทั้งดุมก็เปลี่ยนทั้งแกนเผาอะดิ
อืม
เออทำไมรถรถเก๋งมีแต่เปลี่ยนทั้งดุมเลย
อย่างนั้นก็จนพอดี
ก็มันไม่มีแกนเพลาไหมอ่ะ แม่นปะ
อันนี้มีแกนอยู่แค่นี้เอง
เออ
อันนี้เขาทำให้ง่ายต่อการซ่อมถอดตึ๊บตึ๊บตึ๊บออกได้เลยแต่ที่ไหนได้
อืม แต่ว่าล้อหน้ามันก็เปลี่ยนได้ล้อหน้า
แต่ที่ไหนได้มันยากกว่าเดิม เพราะว่าสนิมมันจับ ฝั่งนู้นนะเอามาออกเอาเก็ตเป่าจนว่า
โอ้
ไม่ได้เคาะออกง่ายๆสิเด้
สนิมกิน
แมน แต่ในทฤษฎีเนี่ยคือถอดน็อตปุ๊บตีโต้ถอดออกแล้วก็ใส่ได้เลยเนี่ยแต่พอความเป็นจริงมันบ่ได้สนิมจับ สือว่าแบบเปลี่ยนแกนเปลี่ยนลูกปืนว่า
อืม
ง่ายกว่า
สองสองหมื่นอัพ
สองหมื่น อ๋อเชฟโบบอกว่าเราต้องจัดตัวสอง
เอาสามหมื่น
ซื้อนี่ก็ได้
สามหมื่นก็ได้
ซื้อนี่ก็ได้ซื้อ สามหกศูนย์ก็ได้ราคาเท่าๆกัน หมื่นหมื่นห้ามั้ง ก็อยู่กันแหละ พี่จะได้มุมกว้างกว่านี้
อ่า
มาถ่ายมุมกว้างอยู่แล้ว เนี่ยเขาซ้อมเลิกใส่มุมกว้างอยู่แล้ว ถ่ายทั้งคัน
ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ต้องให้พี่อ้อมถ่ายให้ก็ได้วางไว้เนี่ย
เขาไม่ชอบอย่างนั้นอยากให้ถ่ายเนี่ย มันดูไม่เหมือน ตั้งงั้นมันดูไม่สวยกว่า
มันไม่เหมือนกันนะกล้อง พี่ก็ต้องดูว่าคลิปเขาถ่ายแบบนั้นกับ ไอ้นี่เรา อันนี้ก็ถ่ายนี่ได้ถ่ายช็อตได้เหมือนกันตั้งตั้งเท่าไหร่มันเอาเท่าไหร่นะช็อตอะ
ก็
สิบเท่าไหร่
พันแปด พันแปดอะไร
บอแมนอีกอันนึงเฟรมมันเอาเท่าไหร่มันลง
ซ้ำกันอะไรแค่
บอกว่าอันนี้มันบ่สามารถอันนี้อันนี้มันสามารถถ่ายได้เลยในนี่ตั้งแล้วก็ถ่ายได้เลย
เราต้องเอียงกล้องเลยนะ
แมน
เดี๋ยวพักก่อน
แบบ
ใหญ่
คือ อ้อมไม่เข้าใจว่า
เวลาเราถ่ายอย่างงี้นะมันจอมันเล็กเกินดูมันสะใจ
อ้อมอ้อมเคยเห็นดาราไหม เวลานักข่าวเขามาถ่ายนะกล้องมันเป็นสิบเลย นะ
ก็
ช่องเดียวนี่แหละ
รายได้ก็หลายทาง
ช่องเดียว ช่องเดียวลงบล็อกกันเลย ไหนอะไรที่ไหน โอ้รถฟอร์ดเขาจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้เสร็จแล้วก็ประกอบฟอร์ดให้เขา
เขามาตามรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เหรอ เขามาดูอะนะ
อืม น้ำหัว
หน้าหัวใจ
พอ อี จี อาร์ เห็นเมียขี่รถไปเฮ็ดงานอยู่แม่นบ่
พูดจริงบ่ ฮะ
เห็นเมียขี่รถไปเฮ็ดงานอยู่
แม่น กูต้องพาเมียไปเล่นเนี่ยมื้อแลงคือมันไปกวน มันน่าเก็บไปเลยน่าสิปล่อยให้เจ้าเลี้ยงอยู่นี่
โอ้ยถ่ายแนะนำ โอเคโอเค จะเสร็จแล้ว
รถเรานี่ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้ลืมใส่จาระบีให้
อืม
ลืมทาจาระบีไว้ จะได้ไม่เป็นสนิมรอบหน้าจะได้เปลี่ยนง่ายๆหน่อย
อีกสิบปีนู่นจะได้เปลี่ยนอีกรอบนึง
ไม่หมดเหรอ